โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MMG TV นะครับผมก็วันนี้ผมก็จะพามาดูชุดใหม่แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ชุดใหม่ดิชุดที่ จี เอ็ม แจกนะครับ แล้วก็ท่าทางเนาะนี่ท่านี้เลย นี่เป็นไง เท่ไหมนี่ไปเดี๋ยวเราไปในโหมดฟรีสไตล์กันดีกว่าคุณผู้ชมไปซึ่งก็วันนี้ผมก็จะมาพูดด้วยนะครับผมว่าจะมีอะไรนะครับคุณผู้ชม ซึ่งก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเคย่อย่อย่อว่าไงล่ะเพื่อน กดท่าให้ครับผม นี่มีเปล่าเพื่อนมีท่านี้เปล่า มีเปล่าเพื่อนสวัสดีปุ่มคุยผมเล็กมากเลยอะสวัสดีชื่ออะไร เต้เต้ชื่อเต้ฮะเต้เออเป็นผู้ชายนะชื่อเต้ <laughs> พวกนี้มามอบผู้หญิงจริงด้วยคุณผู้ชมโหดูดิโอ้เสียงรถดังนะผมจะมาทางนี้แล้วกันนะครับไปเดี๋ยวผมจะขึ้นมาบนนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมเออนี่ก็โอ้เสียงรถมันดังจริงเลยก็โอเคนะครับผมวันนี้ที่ผมจะมาพูดก็คือวันนี้เนี่ยคือผมจะมาแจกนะผมแจกแน่นอนครับฟังไม่ผิดนะผมวันนี้ผมจะมาแจกนะผมคลิปสั้นๆง่ายๆนะวันนี้ผมจะเอ้ยอย่ามาบังรัศมีเราแจกนั่นเองนะคุณผู้ชมครับก็ประมาณสามร้อยสิบเพชรนะครับคิดเป็นเงินจริงก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทในเกมนะครับผมประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ผมจะแจกทั้งหมดประมาณอ่าเดี๋ยวคิดดูก่อนนะประมาณสามรางวัลถึงห้ารางวัลนะครับคุณผู้ชมครับก็ถ้าเกิดมีคอมเมนต์ถูกใจเนี่ยก็อาจจะห้ารางวัลนะแต่ถ้าเกิดมีถูกใจไม่เยอะเนี่ยก็จะสามรางวัลพอนะครับโอ้ยนี่มันก็ขับรถจังเลยก็อ่าผมก็ขอคลิปนี้เนี่ยคนสักคนละประมาณหนึ่งร้อยไลค์พอนะอ่าไม่เยอะนะขอสักหนึ่งร้อยไลค์นะครับแล้วก็ขอผู้ติดตามเนี่ยถึงห้าร้อยคนนะครับผม ถึงห้าร้อยคนนะครับ ห้าร้อยคนเนี่ยเดี๋ยวผมจะ มากลับมาดูคลิปนี้นะว่าถึงหนึ่งร้อยไลค์หรือยังนะครับเดี๋ยวผมจะแจกให้นะครับผมเป็นประมาณ สามรางวัลนะครับอ่านี่คือแจกครั้งแรกนะในช่องของเรานะครับคุณผู้ชม ก็แจกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะก็ แจก เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสามรางวัลเดี๋ยวผมสุ่มแจกนะครับก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะว่า จะเอาไปทำอะไรหรือว่าจะเอาอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ คอมเมนต์ไหนถูกใจเดี๋ยวผมจะแจกให้นะครับ สามร้อยสิบเพชรหรือคิดเป็นเงินจริงก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับก็อย่าลืม ไปชวนเพื่อนชวนน้องชวนพี่หรือว่าชวนพ่อแม่เนี่ยมากดไลค์ช่องผมได้นะครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอ้าวเดี๋ยวก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวผมเข้าไปใน ห้องนี้ดีกว่าไปไปดูดิว่ามีใครอยู่ในห้องนี้กันบ้าง อ่าเสียงรถหายไปแล้ว อ่าโหมดนี้ผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม อ่า นี่เตะทีนึงนี่ตึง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 นี่เราถือสองอันนายถืออันเดียวเหรอนี่ไง ไปเดี๋ยวผมไปนั่งตรงนี้ดีกว่า มันนั่งได้ไหมเนี่ยคุณผู้ชม เจมทำมาเพื่ออะไรมันนั่งไม่ได้เจม จะนั่งนั่งไม่ได้เหรอนั่งอันนี้ได้ไหม นอนได้ไหม อ่าไหนเจมว่ามันนอนได้ไหมเหรอตรงนี้ อ๋อจบแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับก็ ถ้าเกิดดูคลิปนี้จบก็อย่าลืมนะว่าไปชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องชวนใครก็ได้มากดไลค์นะครับแล้วก็ กด subscribe เอาไว้นะผมถึงห้าร้อย sub แล้วก็หนึ่งร้อยคอมเมนต์เอ้ยหนึ่งร้อยไลค์ในคลิปนี้ผมจะแจกทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็เดี๋ยวเติมผ่าน ยู ไอ ดี ให้นะครับก็อย่าลืม มาคอมเมนต์กันนะครับคุณผู้ชม อันนี้อยากที่อยากให้ก็เพราะว่า เป็นฉลองห้าร้อย sub ครั้งแรกนะครับห้าร้อย sub แรกในช่องเราเนาะ เดี๋ยว หนึ่งพัน sub เดี๋ยวผมจะค่อยมาบอกอีกทีนึงครับว่าผมจะมาแจกอะไรนะ ไว้ให้มันใกล้ๆถึงก่อนอันนี้ใกล้ถึงห้าร้อยแล้วไงผมก็เลยมาบอกเอาไว้ก่อนนะครับ ไอ้ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ